ไม่เลือกงานไม่ยากจน นักแสดงหนุ่มไนกี้นิธิดลแว้นมอไซค์ช่วยคุณแม่ส่งแก๊สให้ลูกค้า สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สาวๆคงต้องรอคิวส่งแก๊สกันเพียบเลยนะครับผมหลังจากพระเอกกล้ามแน่นอย่างไนกี้นิธิดลที่ล่าสุดกลับไปเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านเกิด ซึ่งเปิดร้านขายแก๊สนั่นเอง และช่วยแบ่งเบาภาระงานที่เคยทำมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ด้วยการแว้นมอไซค์เอาแก๊สที่ร้านไปส่งให้กับลูกค้าที่บ้านด้วยตัวเอง โดยมีคุณแม่ยืนคอยเร่งเร้ากำชับอยู่ข้างๆ โดยหนุ่มไนกี้ได้แชร์โมเมนต์ดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นระบุว่าที่มาของไนกี้เด็กร้านแก๊ส เสียงแม่คือเร่งเร้ามาก ชีวิตสู้กลับคนสู้ชีวิต อาอาชีพสุจริตรายได้ไร้ขีดจำกัด ไม่เลือกงานไม่ยากจน บารมีพ่อแม่ ซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างเพียบเลย บ้างก็บอกว่าแก๊สที่บ้านหมดให้ไนกี้ช่วยเอามาส่งให้หน่อย